สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การฝึกงานของผมนะครับ ว่าเออที่ผมฝึกงานมาได้อะไรมาบ้าง ประมาณนั้นครับ คือจริงๆตอนแรกผมก็แอบกังวลเหมือนกันนะครับว่าเออ ไปฝึกงานมาแล้วจะต้องทำอะไรบ้างโดนใช้งานหนักไหมโดนใช้งานเป็นพวกถ่ายเอกสารหรือเปล่า หรือว่าเดินไปเอ๊ะน้องช่วยปริ้นอะไรแบบนี้มาให้พี่หน่อยประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ บอกแต่พอได้ฝึกงานจริงๆมันก็รู้สึกว่าสนุกกว่าที่คิดครับ แล้วก็ได้ทั้ง ได้ทั้งงานได้เรียนรู้ทั้งการทำงาน วิธีคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้แบบนี้นะและที่สำคัญคือการทำงานกับทีมแบบจริงจังเลยครับ แล้วก็ ผมจะขอ จะพูดชื่อของคนที่ผมไปทำงานด้วยครับว่าเอ้ย ขอเปลี่ยนชื่อหน่อยนะว่าเอ้ยคนนี้เป็นแค่พี่เลี้ยงกับ พี่ พี่อื่นๆนะครับว่าเอ้ยเพื่อรักษาความลับของบริษัทเขาไว้ครับแล้วก็เขาเขินกล้องเลยเขาไม่อยากให้นั่น คือ ไปทำงานวันแรกนะครับ ไปทำงานวันแรกคือผมงงกับทุกอย่างเลยครับเจอ งงมาหมดเลยครับว่าไอ้เจอทั้งพี่เลี้ยงทั้งพี่ เดฟครับ ตอนแรกก็ฟังศัพท์ของพวกเขาไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับเหมือนเขาพูดว่า A เท่ากับหนึ่ง B เท่ากับสองประมาณนี้ตอนแรก ตอนแรกๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แล้วก็ ตอนนั้นคือในใจคือแบบ อืมเข้าใจครับเข้าใจครับอืมครับครับใช่ครับ ดีที่มีเพื่อนที่ฝึกงานไปด้วย ดีที่มีเพื่อนที่ฝึกงานไปด้วยก็ถามไว้ก็เออก็ช่วยบอกผมอยู่ก็พอได้ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมทักพี่พี่เลี้ยงเป็นพี่เดฟครับ ตอนนั้นเขาก็บอกว่าอี ตอนนั้นเขาก็บอกว่าเอ้ยพี่ไม่ได้ทำส่วนนั้น แล้วก็เขาอธิบายด้วยว่าไอ้ คนไหนทำยัง คนไหนทำตำแหน่งอะไรยังไงช่วยเข้าใจในส่วนไหนจนผมเริ่มจับทางได้ว่าไอ้คนนี้ทำหน้าที่อะไร แล้วก็ถ้าไม่รู้เรื่องไหนควรถามใครดีซึ่ง อันนี้ ช่วยผมประหยัดเวลาได้มากเลยครับว่าไอ้ควรถามใครตรงไหนได้ตรงจุดมากกว่าประมาณนั้นครับ ผมก็ได้ลองทำ ผมก็ได้ลองทำ design token ครับจากโปรเจกต์แรกเลยครับ ซึ่ง ถึงจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็ได้เห็นภาพรวมจริงครับว่าไอ้การทำงาน มันทำงานกันยังไง มีอะไรบ้างครับ พอผมเริ่มทำ design token ไป ผมได้ทำ design token ไปครับว่าไอ้ทำยังไงปุ๊บใช่ไหมครับ พอผมเริ่มทำ design token ได้นะครับผมก็เริ่มทำ sitemap กับ User Flow ครับต่อต่อเลยครับ ก็เริ่มหัดทำแล้วเนาะ อาจจะฟังดูเหมือน อาจจะฟังดูดีไปหน่อย แต่ว่ามันก็เหมือนทำแผน อาจจะฟังดูดีเหมือนทำแผนที่ลับ แต่จริงๆ คือ เหมือนทำเส้นทางให้คนเดินสันเดินไปอะว่าไอ้ทางนี้ไปตรงไหนยังไงถึงไหน ผมก็ทำไปตามที่เข้าใจครับ แล้วก็เอาไปให้พี่ dev ดูครับว่า เอ้ยว่าเป็นไงไหมโอเคไหม ผมก็โดนเลยครับ โดนคอมเมนต์มาโดนโดนคอมเมนต์มาเป็นชุดเลยครับว่าเอ้ยถ้าก็บางทีก็ไอ้ดูไม่ชัดบ้าง ข้อความยังตรงนี้ไม่ดี ลูกค้าก็ไม่เข้าใจแน่ๆ ตอนนั้นโดนไปผมมึนตึ๊บแล้วก็เศร้าไปนิดหน่อยเหมือนกันครับ แต่ก็แต่ก็ถือว่าประสบการณ์ครับว่าเอ้ยได้เรียนรู้ว่าเราออกแบบมาถ้ามีเป้าหมาย ถ้าออกแบบมาแบบสเปซสปะไปมันก็ไม่ดีมันก็ควรมีแบบจุดโฟกัสอะนะมันช่วยให้ไม่หลุดประเด็นไปไกลเกินสุดสุดท้ายก็ได้พี่เลี้ยงครับมามาช่วยครับ ว่าควรทำอันไหนก่อนหลังเลยรอดมาได้ครับ ก็รอดตัวไปครับ ต่อมาครับผมก็ได้ทำ UI kit ครับเหมือนเป็นกล่องเครื่องมือรวมทุกอย่างครับปุ่ม Input ปุ่มการ์ดฟอนต์สีทำไปทำมาปัญหาก็ก็ตามมาเลยครับจากอันนั้นต่อครับสีสีคู่ฟอนต์ไม่ match กันดีไซน์ไม่ไม่ได้หลายอย่างอยู่ครับมันก็ผ่านมา ปุ่มมือถือก็เล็กไปเวลามันมีขนาดใช่ไหมครับว่าเอ๊ะในคอมก็จะเป็นขนาดหนึ่งพอเข้าไปในโทรศัพท์ก็เป็นอีกขนาดหนึ่งมันก็เลยดูไม่ได้ครับตอนแรกผมก็กังวลเหมือนกันนะว่าเอ๊ะผมทำพลาดเยอะไปหรือเปล่าแต่พอคุยกับพี่พี่เดฟก็ทำให้รู้แล้วว่าเอ้ยดีแล้วดีแล้วครับที่มาถามพี่เขาตั้งแต่ตรงตรงตรงๆครับถามว่าตรงๆเนิ่นๆเลยครับว่าตั้งแต่เนิ่นๆที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เก็บไว้ครับก็มาถามเขาก็ดีแล้วครับเพราะบางทีว่าแก้ตอนแรกดีกว่าไปแก้ตอนหลังครับที่งานมันแบบตึ้มมันมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เลยได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่เนิ่นๆช่วย save งานเยอะมากครับเนี่ยได้ไอเดียมาปุ๊บก็พอผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองทำงานได้ดีขึ้นใช่ไหมครับได้ทำ Mockup แบบ responsive ทั้ง เดสก์ท็อป แท็บเล็ต โมบาย ตอนแรกก็ยังพังอยู่ครับ อย่างรูปแตก layout เพี้ยนแบบนี้ครับ layout เพี้ยน แต่พอทำแบบ Mobile First Section ต่อ Section แล้วครับ มันทำให้รูปภาพดูอัตราคงที่ ทุกอย่างก็ดูลงตัวขึ้น ตอนนั้นก็เหมือนกับ ใช้สูตรโกงมาหน่อยครับมันก็ไม่ได้สุดเกินขนาดนั้นครับเพราะว่าบางมันก็ทีมก็มี UI kit ของเขาอยู่แล้วว่าเป็น template ที่ตกลงกันแล้วครับว่า เอยทำงาน ว่าเอาแบบนี้นะแบบนี้นะก็เลยทำงานไวขึ้นเยอะมากครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนทำงานกับพี่เขาแบบเอยได้ทำงานกับพี่เขาจริงๆจริงๆครับ พอต่อมาครับก็ได้เวลานำเสนองาน นำเสนองานในส่วนนี้คือด่านบอสของผมเลยครับว่าเอย ต้องซ้อม demo กับทีมให้เล่าโปรเจกต์ใน10 นาทีถึง15 นาที ต้อง ตอนซ้อมครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากครับโดนถามพอโดนถามนอกสคริปต์ก็มีหลุดไปบ้างสมองก็ว่างเปล่าไปเลย แต่พอทีมช่วยกันแบ่งบทว่าเอ๊ะใครพูดตรงไหนทำอะไรยังไง แล้วเตรียมคำถามเตรียมคำตอบสำหรับคำถามยอดฮิตว่าเอ๊ะ แบบนี้แบบนี้นะมันก็ผ่านมาได้ครับวันจริง วันจริงเลยผ่านมาได้ลื่นลื่นกว่าที่คิดครับลูกค้าก็เข้าใจภาพรวมไวขึ้นได้เรียนรู้เวลาทำโมเด demo ไม่ได้ ไม่ได้สำคัญแค่ที่โชว์ ไม่สำคัญแค่ที่โชว์ครับลูกค้าก็เข้าใจภาพรวมไวขึ้นได้เรียนรู้เวลา แต่แต่ต้องเล่าเรื่องให้เข้าใจง่ายด้วยครับ พอหลังจากนั้นนะครับหลังจากนำเสนองาน พอหลังหลังจากนำเสนองานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัญหาก็ตามมาต่อครับว่าไอ้ feedback ตีกลับมาเลยครับว่าไอ้อันนี้ไม่ได้นะทั้งลูกค้าทั้งพี่ dev พี่เลี้ยงแต่ละคน มุมมองก็ไม่ค่อยเหมือนกันบางทีก็ยังเห็นขัดขัดกันอีก ขัดกันเองอีกแบบเนี้ย สุดท้ายก็ต้องให้ คนคนหนึ่งมาตัดสินใจว่าเอ๊ะเด็ดขาดเลยครับว่าต้องไปทางไหนแนวไหนกันแน่ก็เลยให้พี่เลี้ยงเป็นคนตัดสินใจครับ แล้วผมก็ได้ทำ แล้วผมก็ได้ทำงานกับพี่เลี้ยงปรับ พวกผมได้ทำงานร่วมกับพี่เลี้ยงปรับ performance เว็บ เช่นบีบอัดรูปใส่ Lazy Load ตัดตัดของที่ไม่จะไม่จำเป็นออกเหมือน เติม เติมไนโตรให้เว็บวิ่งไวขึ้นแบบสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกทิ้งไปเลยครับ ขึ้นจริงๆ อันนี้คือสนุกมากครับ ก็ได้แก้ไขไปมันก็ เวลาก็ถือว่า ลื่นไหลไปไวดีครับแป๊บๆก็มาถึงช่วง เก็บงาน เนี่ยพอ ไปไปมาๆก็ถึงช่วงเก็บงานแล้วครับโอ้ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยครับต่อมาเนี่ยพอใกล้จบฝึกงานเนี่ยก็เป็นช่วงที่ต้องเก็บงานให้เรียบร้อยนั่งตึ๊ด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 ส่งมอบเหมือนเคลียร์ ไล่เคลียร์ว่าอิทำอันนี้ทำอันนี้เช็คไปว่าให้ครบว่าส่งไว้ส่งมอบงานให้พี่ dev ต่อว่าอันนี้คืออันนี้อันนี้นี้ให้ครบถ้วนถึงจะมีปัญหาบ้างเช่นสีไม่ผ่านหรือรายละเอียดบางอย่างตกหล่นแต่ก็แก้ไขทันแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเวลามีปัญหาไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ให้พูดตรงๆกับทีมเลยครับ จะช่วยมันจะช่วยให้แก้ปัญหาได้ไวขึ้นดีกว่าเก็บไว้คนเดียวครับ เนี่ยสัตว์เป้าหมายเลยครับ แล้วก็ ขอสรุปนะครับ เออพอมองย้อนกลับไปครับจากเด็กฝึกงานมาเรื่องแรกที่ยังงงๆไม่รู้ว่าจะถามใครดีจนถึงวันสุดท้ายที่ได้เห็นออก ได้ ที่ได้งานออกไปใช้งานจริง ผมรู้สึกว่า8 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับ ผมได้เรียนรู้เรื่องงาน ได้เรียนรู้เรื่องการทำงานกับคนอื่นสำคัญยังไงควรให้ความสำคัญมากๆแล้วก็ได้เห็นว่าการสื่อสารกับทีม อย่างตรงไปตรงมาช่วยได้มากไม่ต้องเก็บไม่ต้องเอาปัญหาไปไม่ต้องเอาปัญหาไปเก็บเงียบไว้คนเดียวให้ สามารถให้พวกเขาช่วยคิดด้วย ที่สำคัญก็คือผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กฝึกงานแต่เป็นส่วนหนึ่งของทีมซึ่งมัน ทำให้ผมรู้สึกดีมากครับแล้วก็ทำให้ประสบการณ์ครั้งนี้มีค่ามากๆเลยครับ ก็หวังว่าที่ผมเล่าเรื่องให้ทุกคนเห็นภาพในการฝึกงานของผม ว่ามัน ว่ามันไม่ได้มีแค่ทำงานแต่ก็คือการเรียนรู้การแก้ปัญหาการเติบโตไปพร้อมพร้อมกันครับ แต่ถ้าจะถามว่าผมจะกลับไปทำงานที่นั่นไหมก็ ขอตอบไปเลยว่าไม่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทางของผมครับที่ต้องมานั่งทำเว็บ ขอบคุณครับ